สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะป้าเอียดจะพามาดูลักษณะของบอนสี หลังจากที่คลิปก่อนป้าเอียดได้ทำไปแล้ว คือบอนสีสองตอนระหว่างบอนสีอ้าวกวนอูกับบอนสีกวนอู ว่าความแตกต่างเขาจะเป็นอย่างไร ก็ป้าเอียดได้พาไปชม วันก่อนก็คือ บอนสีอ้าวกวนอูแต่วันนี้ป้าเอียดจะพามาชมกวนอูว่าความแตกต่างของ บอนสองตอนนี้จะเป็นอย่างไรตามไปดูได้เลยค่ะทุกคน มาดูกันเลยนะคะ วันนี้ป้าเอียดจะพามาชม บอนสีตอนนี้นะคะ ตอนนี้คือบอนสี กวนอู หลังจากวันก่อนที่ป้าเอียดได้พา มา ดูลักษณะของบอนสีอ้าวกวนอูก็คือตอนนี้วันก่อนได้ทำคลิปลงไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูนะครับ คลิป ของป้าเอียดที่ทำไปวันก่อน คืออ้าวกวนอู จะมาดูความแตกต่างของเขาระหว่างสองตอนนี้ บางคน เข้าใจว่ากวนอูนี่คือ ชนิดเดียวกันนะคะป้าเอียดก็เคยคิดแบบนั้นมาก่อน ป้าเอียดสั่งมาเอ็นเขาบอกว่าบอนสีกวนอูก็เลยสั่งมา มาถึงบ้านมาเปรียบกับตอนที่บ้าน เขาก็ไม่ใช่เพราะว่า ลำต้นของเขาสีก็จะไม่เหมือนกัน นะดูค่ะดูทุกคน ตอนนี้คือกวนอูลำต้นการของเขาจะเป็นสีดำ แต่ว่าตอนนี้อ้าวกวนอู ต้นของเขาจะเป็น สีเขียวอมน้ำตาลนิดๆดูความแตกต่าง ถ้าคนที่ไม่รู้จักก็จะคิดว่าชื่อเดียวกัน แต่ว่าที่จริงกันคือไม่ใช่นะคะ ตอนนี้คือ บอนสีกวนอู แต่ตอนนี้คือ อ้าวกวนอู ดูค่ะใบก็จะเหมือนกันใบรูปทรงจะรูปทรงคล้ายๆใบไป ใบก็จะยาวแหลม ใช่ไหมแต่ใบหน้าแข็งแรง ตอนนี้ก็เหมือนกัน ใบจะยาวแหลมเหมือนใบไปความหน้าก็เหมือนกันแต่แตกต่างตรง นี่บอนกวนอูนี่ใบจะแดงเข้ม เข้มหมากฟ้า แดงหมากฟ้าอ้าวกวนอู การจะเป็นสีดำ การจะเป็นสีดำ ดู ใบจะยาว ใบยาวแหลม ใบหน้า แต่กวนอูนี่จะแตกหน่อจากกว่าห้าวกวนอูนะคะทุกคน เพราะว่าห้าวกวนอูนี่จะแตกหน่อเยอะมาก ห้าวกวนอูนี่แตกหน่อหายแตกหน่อเยอะ แต่กวนอูนี่แตกหน่อจะ นี่หนึ่งหน่อ ใช้ระยะเวลาปลูก ก็พอๆกันนะคะประมาณ6 เดือน ก็จะให้หน่อจามาก ตอนกวนอูนี่ แบบเนี้ยถ้าว่าใครที่ว่าปลูกไว้แล้วขอใหญ่ๆนะคะถ้าว่าอยาก จะไอ้ได้หลายต้นก็แยกหน่อ แบ่งหน่อเอามีดปลายแหลม แทงหน่อขึ้นมาปลูกได้เลยแต่ว่าถ้า ทุกคนคิดว่าอยากแยกต่างโคนี่ก็ เทกระถางออกมาแล้วจ่ายน้ำฉีดล้างให้สะอาดเอาดินออกให้หมด ให้ถึงมาแยก ตอน ก็ได้เหมือนกันค่ะ วิธีขยายพันธุ์ของเขาคือได้หลายแบบป้าวัวก็ได้ถ้าวัวใหญ่ก็มาป้าได้ เพราะว่าถ้าใครสนใจก็ตามไปดูคลิปประหยัดมี ที่ประหยัดทำไว้คือป้าวัวบอนซี่ ก็ เคยทำไว้แล้ว คลิปที่ผ่านมา การดูแลก็ไม่ยุ่งยากนะคะ การปลูกก็เหมือนกันประหยัดก็แค่ซื้อดินสำเร็จรูปมาผสมกับใบกามปู แล้วก็ ปลูก เพราะว่า บอนซี่ก็จะชอบดินตีรวนซุย ก็ไม่ชอบดินแน่นถ้าว่าดินแน่นก็จะไม่ค่อยเจริญเติบโตก็จะไม่ค่อยแตกหน่อนะคะ แต่ว่าคือการดูแลหายเลี้ยง ก็รดน้ำวันละครั้ง ถ้าวันไหนแต่ว่าดินแห้งมาก็2 ครั้งก็ได้แต่อย่ารดไอ้จุ่มมากเกินถ้ารดมากเกิน ดินจะแฉะและทำให้ต้นไม้รากหนาวได้ ดู เพราะว่าต้นบอนนี่ก็จะชอบ ดินร่วนซุย ต้องไปเย็ดใส่ปุ๋ย ละลายชาแต่ว่า ก็จะส้มจือ ไปเย็ดเลย ซื้อปุ๋ย สูตร16 16มาใส่16 3ตัวนะคะ มาใส่ เพื่อก็จะได้โตเร็ว เนี่ยไปเย็ดใส่ต้นขนาดประมาณนี้ใส่สักครึ่งช้อนชา แล้วเวลาใส่ยายโดนใบยายโดนโคน พอจะทำให้ใบหนาวหรือว่าโคนหนาวได้ค่ะ แล้วก็ไอ้ใส่รอบๆบริเวณโคนริมๆกระถาง ทำใส่ ปริมาณดูขนาดต้นบอน ถ้าต้น ไม่ใหญ่ก็อย่าใส่เยอะใส่ลดขนาดตาม สมควร นะ พอของไปเย็ดใส่หลายครั้งแล้ว เดี๋ยวปุ๋ยโคกไม่ทันใจ ป้าเอียดก็เลยจัดปุ๋ยสูตร16 16ไปเลย พอบอนซี่นี่ก็คือ ก็จะ เป็นไม้มงคล ที่ว่าที่บ้านก็น่าจะมีมาปลูกไว้นะคะพอจะเสริมบารมีให้แก่เจ้าของบ้าน แล้วก็ บอนนี่ก็จะเป็น ราชินีไม้ใบ ตีสวยงาม ปลูกไว้ประดับบ้าน จะทำให้บ้าน ดูดียิ่งขึ้น หรือว่า จะทำให้ ชาวของบ้าน อยู่แล้ว มีความสุข แบบนี้แหละค่ะ สำหรับวันนี้ป้าเอียดก็พามาชมแค่นี้นะคะทุกคน ถ้าใครรักป้าเอียดรัก พี่นายหัวยาก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ แล้วกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อต่อไป ของนายหัวยาด้วยค่ะ ขอบคุณมากสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณทุกคนค่ะ